โรงเรียนบ้านหนองดุม ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลศรีสุข อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองดุม เปิดทำการสอนระดับก่อนประถมศึกษา ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงปีที่ สาม และระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น แปด คน ประกอบไปด้วย ข้าราชการครู สี่ คน ครูอัตราจ้าง สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน นักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน โดยมีนายสมมิตรสาลีบุตร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองดุม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองดุม จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีระบบการจัดการที่ดี มีครูดีที่รักศิษย์ ก้าวไกลสู่สากล มีความเป็นเลิศทางด้านดนตรี กีฬา มีทักษะการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีชุมชนเป็นส่วนร่วม อัตลักษณ์ รักสะอาด มารยาทดี มีรายได้ ปรัชญาโรงเรียนบ้านหนองดุม นะตันทุฏฐิปันนุยาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีเหลืองน้ำเงิน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองดุม เข้าร่วมโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านหนองดุม ได้รับคัดเลือกเป็น โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนแกนนำเสริมสร้างสุขภาวะ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนคุณภาพของชุมชน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ในระดับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองดุม มีผลการทดสอบระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติ โรงเรียนบ้านหนองดุม มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ได้คะแนนรายวิชาคณิตศาสตร์ ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสามสาม วิชาภาษาไทย ร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าสี่ เฉลี่ยรวมสองวิชา คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสาม มีคะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่สี่ของเครือข่ายบูรณาการสำโรงทาบสอง และมีคะแนนสูงเป็นอันดับที่สิบห้าของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านหนองดุม ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ของมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านหนองดุม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากการแข่งขันขับขานประสานเสียง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนบ้านหนองดุม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จากการแข่งขันวงอังกะลุง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ และอีกความภาคภูมิใจ เด็กหญิงวาสนาสมัญญา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่ได้คัดเลือกเป็นเด็กดีเด่นของสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้มอบเกียรติบัตรในครั้งนี้ ความภาคภูมิใจในด้านของบุคลากร นางสาวจิรนันท์วงทอง ได้จัดการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีกระบวนการทดลอง และร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย นายอนันต์สิริภูนุภา ได้จัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ โคดดิ้ง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหา นางสาวกิติยาสายศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในระดับดี นางสาวสติธรสมัญญา ตำแหน่งครูชำนาญการ ได้รับรางวัลครูผู้จัดการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับยอดเยี่ยม นางสาวศศิธรสมัญญา ตำแหน่งครูชำนาญการ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขครั้งที่สิบ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการบริหารและการจัดกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษา เพื่อสร้างบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ ให้เป็นอนาคตของชุมชน และประเทศชาติสืบไป โดยความสำเร็จของโรงเรียนบ้านหนองดุมที่เกิดขึ้นนี้ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง วัด และองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ที่คอยสนับสนุนด้วยดีตลอดมา